สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ อันที่หนึ่งก็คือกาแฟตัวนี้ไม่ใช่กาแฟทั่วๆไป แต่เป็นกาแฟที่ผสมด้วยสารส่วนประกอบสำคัญอีกถึง 36 ชนิด เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟ แล้วก็ติดกาแฟต้องเช้าทุกวัน ทีนี้ถ้าเผื่อกินเพื่อสุขภาพเนี่ย แนะนำให้กินก่อนอาหารวันละ 1-2 ซอง แล้วตัวนี้จะมีพวกเชียมีไฟเบอร์ที่ทำให้เราอิ่ม เพราะฉะนั้นการกินอาหารโดยปกติจะทำให้น้อยลง เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็จะ ลดนิดนึง firm แต่ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ ตัวนี้1ซองถึง2ซอง ก่อนอาหารจะทำให้เราอิ่ม แล้วก็มีสมุนไพรหลายๆตัวที่ช่วยบำรุงร่างกายทำให้เราสดชื่น นอกจากนั้นก็จะเป็นวิตามินซี 30 เม็ดต่อ 1 ขวดใน 1,000 มิลลิกรัม กินวันละ 1 เม็ดเช้าเย็น วิตามินซีตัวนี้มีวิตามินซีที่มาจาก acerola cherry ที่มีปริมาณของวิตามินซีสูงกว่าได้จาก ผลไม้หรือผักอื่นๆ นอกจากนี้เขาก็ยังมีวิตามิน B 162 และก็ D3 ซึ่งช่วยในการดูดซึมได้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดมาจากเม็ดองุ่น แล้วก็ sea buckthorn ซึ่งช่วยในการบำรุงผิว นั้นตัวนี้ all in one แน่นอน 2 ตัวนี้ 1 แพ็ค299 1 ขวดก็ 299 สำหรับเวย์โปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนที่มี สารอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติม พร้อมที่จะแทนอาหารมื้อเย็น หรือมื้อสำคัญที่เราคิดว่าเราจะลดน้ำหนัก ถ้าควบคุมน้ำหนักเนี่ยก็แนะนำให้กิน1ซองแทนอาหารมื้อเย็นเลย ชงละลายน้ำเขย่าให้เรียบร้อยแล้วก็ดื่ม อันนี้มีรสของกล้วยที่เป็นรสกล้วยนมกล้วยจากเกาหลี1ซองให้แคลอรี่แค่100กิโลแคลอรี่เท่านั้น ถ้าเผื่อเราคิดว่าเราจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยให้ทานก่อนอาหารก่อนนอน แล้ว กินผลไม้ตามอีก1กำมือ น้ำหนักเห็นผลชัดเจนน้ำหนักลงค่ะและอีกตัวหนึ่งที่จะควบคุมน้ำหนักแล้วก็ช่วยในการขับสารพิษก็คือ การ ใช้ตัวนี้1ซองก่อนอาหารก่อนนอนเพื่อชงน้ำ1แก้วก่อนนอนละลายทันทีแล้วก็ดื่มนั้นกินก่อนนอนเสร็จพรุ่งนี้เช้าการขับถ่ายก็จะดีขึ้น ถ้ากินต่อเนื่องให้ ต่อเนื่องทั้ง 7-14 วันเพราะฉะนั้นการขับสารพิษหรือดีท็อกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยได้ดี เพราะฉะนั้นตัวข้อดีของตัวนี้อีกทีหนึ่งก็คือไม่ทำให้เราปวดมวนท้อง ก่อนที่จะถ่าย เพราะฉะนั้นขับถ่ายเนี่ยได้ดีแน่นอน คนที่ท้องผูกนี่แนะนำเลยนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวนี้เนี่ยอย่างละ 1 ชิ้นเนี่ยอยู่ในราคาที่ 574 บาท แต่ถ้าคุณซื้อทั้งหมด4ชิ้นอย่างละชิ้นรวมกันเนี่ย เราคิดที่ราคา 2,500 2,500 นี่นะจะให้คอร์สออนไลน์5วัน 5 คอร์สฟรี เรียนฟรี พร้อมกับมีเว็บไซต์ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าออนไลน์พวกนี้ เราจะมีวิธีการในการสอนวิธีการทำออนไลน์แบบถูกต้องแล้วก็ได้ผล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่สนใจก็แนะนำให้ ทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ